สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ช่อง BuckTer Real นะคะ ก็จะมาทำตามคำขอคอมเมนต์อยู่หนึ่งคอมเมนต์ ซึ่งเราจะไม่ละเลยคอมเมนต์ใดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งนะคะ คนที่มาคอมเมนต์เราเนี่ยสำคัญมาก โอเค เราจะมารีวิว Super Power Bank นะคะ ที่เราใช้อยู่นะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือหน้าตา Super Power Bank ที่มีน้ำหนักเกือบหนึ่งโลนะคะนี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตมันจะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าแพมใส่รีเทนเนอร์เนาะ เพิ่งใส่แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีอาการพูดไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ ทุกคนยังไม่ค่อยชินนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีขนาด หกหมื่น มิลลิแอมป์ตัวนี้เนี่ยสายแคมปิ้งนะคะ ควรที่จะมีนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้ได้นานมาก ก็คือชาร์จได้หนึ่งร้อยเต็มเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ย มันก็จะใช้ได้แบบ คือเกินอาทิตย์นะทุกคน สำหรับอ่าถ้าเป็นแบบโทรศัพท์ของแพมเนาะที่เป็น iPhone อ่ะ ตอนนี้ใช้ iPhone X อยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะชาร์จได้ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ iPhone X มัน สองพันเจ็ดร้อย เนาะ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะคะ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ก็ สอง สี่ หก แปด สิบ ประมาณสัก ยี่สิบ เกือบ ยี่สิบ ครั้งได้เลยนะคะทุกคน อืม แล้วตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเนี่ยนะคะ ตรงนี้ อ่า อันนี้กล้องมันจะกลับมานะคะทุกคน อันนี้ก็จะบอก อ่า บอกเปอร์เซ็นต์เนาะว่าแบตเรานะคะ ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะ อ่า ชาร์จเข้าเนี่ยก็ถือว่าข้ามวันนะคะ เผื่อที่จะ เพื่อ เพื่อ อ่า เผื่อจะชาร์จเต็มนะ เป็นวันๆเลยนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้การชาร์จเข้าอ่ะเร็วขึ้นด้วยการชาร์จสองรูพร้อมกันนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะ จะเป็น อ่า ชาร์จ ยู เอส บี นะคะ สี่ชาร์จ สี่หัวชาร์จ ก็คือชาร์จพร้อมกันได้ สี่เครื่องนะคะ แล้วเวลาชาร์จเข้า อ่า เวลาเราจะชาร์จแบตจากบ้านนะคะ ชาร์จไฟฟ้าบ้านเข้ากับตัว power bank นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม รูนะคะ ก็คือ อ่า Type C นะคะ Micro ยู เอส บี แล้วก็จะเป็นสาย iPhone นะคะ สามารถชาร์จได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เห็นไหม สี่ พอร์ต อืม ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จเข้า อ่า ในความ เขาเรียกอะไรอะ ปริมาณที่โทรศัพท์เราสามารถชาร์จได้ก็คือ ห้า ห้า โวลต์ป่ะ ห้า โวลต์ แล้วก็ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะคะ อันนี้ก็ไปศึกษามาเนาะ อันนี้นะคะ จะบอกว่า คุ้มค่ามาก เดี๋ยวจะบอกราคาท้ายคลิปนะว่าราคาเท่าไหร่นะ ไม่หนักเกินไปนะคะ ก็คือ ทุกคนสามารถซื้อได้นะคะ และตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มันจะไม่ใช่ power bank มัน มัน มันเรียกว่า power bank ก็ ก็ไม่ถูกนะคะ มันจะเรียกว่าแบตเตอรี่อ่ะ แบตเตอรี่ลิเธียมที่แบบ เอ่อ ที่ทำไมถึงเรียกว่า power bank ไม่ได้ ก็เป็นเพราะว่ามันไม่ได้จด เขาเรียกอะไร ไม่ได้จดเป็นชื่อ power bank เพราะว่ามันเป็นแบบ มันแอมมันเยอะเกิน เกินที่จะเป็น power bank อะค่ะทุกคน อ่า แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ body เป็นเคสมันนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะ สามารถเปลี่ยนเคสได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะ แบตของเขาอะแบต แบตที่อยู่ตัวข้างในเครื่องอะเดี๋ยวเอาให้ดูตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่คือรูปภาพของแบตนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือเป็นก้อนสีชมพู ตัวนี้เนี่ยจะตกก้อนละ ห้าพัน มิลลิแอม ห้าพัน มิลลิแอมตัวนี้ใน ในเครื่อง อ่า power อ่า super power bank ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สิบสอง ก้อนนะคะ รวมกันทั้งหมดก็จะเป็น หกหมื่น มิลลิแอม สามารถที่จะเอาไป คำนวณเองได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่มันโอเคมากๆนะคะ สำหรับใครที่ซื้อไปนะ สามารถเปลี่ยนแบตได้ เปลี่ยนแท่นชาร์จได้ แล้วก็เปลี่ยนตัว body case ได้นั่นเองนะคะทุกคน คุ้มค่ามาก แล้วก็ไฟฉายลืมบอกไป ไฟฉายนะคะ กดสองครั้ง ตึ๊ดตึ๊ด นี่ <laughs> ไฟฉายตัวนี้นะคะ สว่างมาก เพราะว่ามันเป็นสองรูเห็นไหม อันนี้ปิดหนึ่งรู ปิดสอง เปิด นี่นะคะ แล้วก็ แหม สายแคมป์เนาะทุกคน ใครชอบไปแคมปิ้ง ตั้งแคมป์ หรือว่ากางเต็นท์ที่ไหนในปงในป่าเนี่ย สบายใจเลยค่ะ ไม่ต้องแบบ เฮ้ย แบตหมด เฮ้ย power bank หมด จบเฮกันพอดี ค่ะ ก็มาพูดถึงในเรื่องของการชาร์จเข้าโทรศัพท์นะคะ ของแพมเนี่ยใช้เป็น iPhone X เนาะ เวลาชาร์จเข้าเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ โทรศัพท์แบตเตอรี่คือแบบมันชาร์จเข้าเร็วมากอะ่ะ มันเป็น fast charge ด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่ไปซื้อพวก power bank มาใช้เนาะ บางคนก็คืออ่าบางบางอันเนี่ยทางบริษัทเขาจะเขียนเนาะแบบ สองหมื่น มิลลิแอม สองหมื่นหนึ่งพัน มิลลิแอม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันจะไม่เต็ม max ที่เขาเขียนมา แล้วก็มันจะมีการหลอกแบบว่า เออ รูเนี้ยชาร์จเข้ากี่แอมป์ รูนี้ชาร์จเข้ากี่โวลต์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ตรงตาม แล้วบาง บางบริษัทเนี่ยเขาแบบหัวใสไง เออ เขียนแบบ แบบโยงไปอะทุกคนโยงสองอันนี้แบบว่า อ่ะ เข้าห้าโวลต์ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ มันรวมกันอ่ะ คือห้าโวลต์นะคะ อันนี้ก็ เออ กลไกของการขายของนะทุกคน มันก็ แล้วแต่คนจะพิจารณาซื้อนะคะ ในแต่ละ ยี่ห้อเนาะ ก็ควรที่จะศึกษาดีๆ เพราะว่า ทุกบาททุกสตางค์เนาะ มันช่วงนี้มันก็หายากนะคะ อ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของ อะไรอีกอะ น้ำหนักในการพกพา ถือว่าน้ำหนักก็คือหนัก ควรที่ไม่ไม่ควรพกในการ อ่า เขาเรียกอะไรอะ เวลาเดิน เดินไป เอิ่ม จะว่ายังไงดีทุกคน อ่ะ แล้วแต่สะดวกแล้วกัน เพราะว่าถ้าบอกว่าพกได้ไหม พกได้ ถ้าบอกว่าสะดวกไหม ก็ไม่สะดวก แต่ถ้าใครมี power bank อีกอันเล็กนะคะ เหมือนเราไปกางเต็นท์เนาะ เหมือน <coughs> เราก็เอาตัวนี้ไป แล้วก็พก power bank อันเล็กอันนึงไปด้วยก็ได้ อ่ะ สักประมาณ ห้าพัน อ่า ห้าพัน มิลลิแอมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็เอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวล็อกไว้ใน ในเต็นท์เลย เก็บไว้เป็นเหมือนไฟบ้านอันนึงตั้งไว้ แล้วเวลาเราจะไปเดินป่าเงี้ย เราก็พกตัวเล็กไป มันน่าจะโอเคกว่า หรือว่าใครที่ โอ๊ย ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการพกของหนัก การแบกของเงี้ยก็ได้ค่ะ พกได้เลย ก็ไม่ถึงโล แต่ก็ อ่ะ ก็หนักอยู่ ก็แล้วแต่ <coughs> ใครจะพิจารณานะคะ ในส่วนของราคา เรามาดูนะคะ ราคาตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนาะ ก็คือราคา หนึ่งพัน กับ แปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะทุกคนก็ไม่หนักจนเกินไป คุ้มค่ามาก เพราะว่าคืออะไหล่เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ เหมือน power bank อื่นๆนะคะ ก็คือเวลาที่เรามันพังหรือว่าแบตมันอ่อนหรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ แบตเสื่อมเนาะ ก็คือต้องเปลี่ยนทั้ง body ทั้ง อ่ะ ก็คือต้องทิ้ง power bank ตัวนี้ไปเลย แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนถ่านข้างในได้นะคะ เป็นถ่านลิเธียมเนาะ ก้อนสีชมพู ก้อนขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ย ก็คือเหมือนถ่านในนี้มันมี สิบสอง ก้อนใช่ไหมคะ เหมือนถ้าถ่านตัวไหนมันอ่อนเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนแค่ก้อนเดียวก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ เออ มันก็จะเป็นการประหยัดไปอีกแบบเยอะเลยนะคะ คือไม่ต้องซื้อหมดทั้งตัวเครื่องเลยนะคะ นี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ อ่า สอบถามทำก็ได้นะคะว่าซื้อที่เพจไหน หรือซื้อที่ร้านไหนนะคะ เพราะว่าร้านที่แพมซื้อเนี่ยเขาบริการดีมากๆนะคะ บอกทุกขั้นตอน บอกทุกอย่าง แล้วก็คือทุกๆอันเนี่ยมัน มันสามารถที่จะ อ่า ทดสอบหรือคำนวณได้ค่ะว่าแบตที่เราได้มาน่ะมันเต็มไหมนะคะ นี่ก็เป็นการรีวิวสินค้าครั้งแรกนะคะ แล้วก็มีคนขอให้รีวิวครั้งแรก ก็มีคนขอให้รีวิวมาครั้งแรกนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เห็นเออว่าแพมเอาขึ้นมาเนาะ แล้วก็ได้บงได้บอกไปแล้วนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ power bank แล้วก็อยากจะให้แพมเนี่ยมารีวิวให้ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ช่อง BuckTer Real นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนี่ย มันก็จะแบบปนๆกันหน่อยนะคะ ทางในเรื่องของ <laughs> มีการปลูกผักบ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรีวิวอะไรต่างๆนะคะ พาเที่ยวพากินอะไรเงี้ย มันก็ อยู่ในช่วงของโควิดอยู่เนาะมันก็เลยแบบไปไหนยากๆหน่อยนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงของการทำงานเนาะแพมก็กลับมาทำงาน เที่ยวก็นานๆทีเที่ยวหน่อยนะคะมันก็จะ เออหาคอนเทนต์อะไรที่มันแบบอยู่ในบ้านหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันไปนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ช่อง BuckTer Real ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ